สวัสดีครับ นิรันดร์บอลไทย วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับทีมคู่แข่งทีมแรกของเราในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบสาม ที่กาตาร์นั่นก็คือทีมชาติอิรัก และเรื่องราวทั้งหมดในนิรันดร์บอลไทย ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องนิรันดร์บอลไทยด้วยนะครับ ทีมชาติอิรักที่อยู่ร่วมสายกับทีมชาติไทยซาอุดิอาระเบีย และทาจิกิสถาน ในการแข่งขันฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ ที่กาตาร์เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ สิบห้า เมษายน ถึง สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เพื่อคัดเลือกตัวแทนเอเชีย สามจุดห้า ทีม ไปแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบสุดท้ายที่ประเทศฝรั่งเศส
ล่าสุดทีมชาติอิรักได้ทำการประกาศเรียก ยี่สิบห้า นักเตะชุดที่จะลงทำการแข่งขันฟุตบอลรายการนี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยราฮาดี เชไนทิวกุนซือใหญ่ของทีมเรียก ห้า นักเตะที่ค้าแข้งอยู่ในลีกยุโรปมาร่วมทัพ ยี่สิบห้า นักเตะ ยู ยี่สิบสาม ทีมชาติอิรัก ผู้รักษาประตู คูเมลอัลเรคาบีสโมสร นาฟอร์อัลบาซา คุสอเซียนฮัสซันสโมสร อัลคารัก ฮัสซันอับบาสสโมสร อมานัตแบกแดด กองหลัง ซาอิดทาซีนสโมสรอัลทาราบา อาเมดมักซี่สโมสรเออร์บิล โจเซฟอัลไอมาน สโมสรเมาโมลีกสวีเดน ยู สิบเก้า โรมันดูลาซี่สโมสรชาวเก้ลีกเยอรมัน ยู สิบเก้า ฮาโลฟายักสโมสรเออร์บิล ฮาซันคาเรคอสโมสรอัลคารัก คารา ซาอัดสโมสรอัลทาลาบา มุสตาฟาซาดูนสโมสรอัลคูวา ฮัสเซียนอัลเมอร์ สโมสรนา ฟอร์เมซาน กองกลาง ซาอิดอิสมาอิลสโมสรอัลทาลาบา มุนทาเดอโมฮัมเหม็ดสโมสรเมสอราฟซันจานลีกประเทศอิหร่าน โมฮัมเหม็ดฮิชามสโมสรอัลโจลาน มุนทาเดออาเมอร์สโมสรอัลซาวารา คารา โมฮัมเหม็ดสโมสรอัลทาลาบา อาเมอร์อับดุลมาจอลิสสโมสรอัลโจลาน กองหน้า นิฮัตโมฮัมเหม็ดสโมสรอัลทาลาบา ริทฮาฟัตฮินสโมสรอามานัตแบกแดด ดัน ฮัสซันสโมสรเดอกราฟแชร์ฟอร์ลีกเนเธอร์แลนด์ อาลีอัลโมซาวี สโมสรเอสเตราอามาโดลาลีกโปรตุเกส อาลียาซิมสโมสรอัลคูวา อามินอัลฮามาวีสโมสรเฮลเซนบอกลีกสวีเดน และคนสุดท้าย ซาเลมอามัดสโมสรอัลมินาอา
สำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ รอบแรกของทีมชาติอิรัก ประกอบไปด้วยวันที่ สิบหก เมษายน หกเจ็ด พบไทย สิบเก้า เมษายน หกเจ็ด พบทาจิกิสถาน และวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน หกเจ็ด พบซาอุดิอาระเบีย แล้วเรามาชมฟอร์ม ห้า เกมหลังล่าสุดของทีมชาติอิรัก ยู ยี่สิบสาม ว่าผลงานการเล่นเป็นอย่างไรนะครับ วันที่ สิบเอ็ด เดือน สี่ สองพันยี่สิบสี่ เกมกระชับมิตรแพ้ทีมชาติญี่ปุ่นไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งเล่นสนามกลาง วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สาม สองพันยี่สิบสี่ แพ้จอร์แดน หนึ่งประตูต่อสาม สนามกลาง เป็นเกมทัวร์นาเมนต์วาร์ปคัพ ยู ยี่สิบสาม แชมเปี้ยนชิพ วันที่ ยี่สิบสี่ เดือน สาม สองพันยี่สิบสี่ เสมอยูอี หนึ่งต่อหนึ่ง ชนะจุดโทษสนามกลาง ทัวร์นาเมนต์วาร์ปคัพ ยู ยี่สิบสาม แชมเปี้ยนชิพ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สาม สองพันยี่สิบสี่ แพ้ทีมชาติออสเตรเลียไป หนึ่งประตูต่อสอง เล่นสนามกลางทัวร์นาเมนต์วาร์ปคัพ ยู ยี่สิบสาม แชมเปี้ยนชิพ และ ยี่สิบเจ็ด เดือน หนึ่ง สองพันยี่สิบสี่ แพ้โตโก้ สองประตูต่อสาม สนามกลาง เป็นเกมกระชับมิตร ของทีมชาติอิรัก ยู ยี่สิบสาม สถิติผลงานที่พบกันกับทีมชาติไทย ห้า นัด หลังสุดที่ไทยเจอกับทีมชาติอิรัก วันที่ ยี่สิบเก้า เดือน สาม สองพันยี่สิบสอง ทีมชาติไทยแพ้อิรักไป หนึ่งประตูต่อสอง ในรายการดูไบคัพ วันที่ สิบสี่ เดือน หนึ่ง สองพันยี่สิบ ไทยเสมออิรักไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ยู ยี่สิบสาม เอเชียนคัพ วันที่ สิบเจ็ด เดือน หก สองพันสิบเจ็ด ไทยเสมออิรักไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เกมกระชับมิตร วันที่ สอง เดือน สิบ สองพันสิบสี่ ไทยแพ้อิรัก ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ในเอเชียนเกม และเกมสุดท้ายคือวันที่ สิบแปด เดือน สี่ สองพันเจ็ด ไทยแพ้อิรักไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ปรีโอลิมปิก และสถิติ ห้า เกมหลังสุดทีมชาติไทยยังไม่สามารถเอาชนะทีมชาติอิรักได้ ก็ต้องมารอลุ้นรอเชียร์กันในวันที่ สิบหก ว่า ทีมชาติไทยจะมีการวางแผนในการเล่นอย่างไร ในการพบทีมแกร่งอย่างทีมชาติอิรัก ยู ยี่สิบสาม ในเกมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียที่กาตาร์ในครั้งนี้ ต้องรอลุ้นรอเชียร์กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม คว้าแต้มคว้าชัยเหนือทีมอิรักให้จงได้ ปิดท้ายครับเรามาอัปเดตทีมฟุตบอลทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม วันนี้ทีมสตาฟและทีมนักเตะพากันเข้าฟิตเนส เพื่อเสริม ความแข็งแกร่งของร่างกาย และลงสนามเพื่อทบทวน เรื่องระบบการเล่นวิธีการเล่นแท็กติกการเล่น ที่เตรียมไว้พบกับทีมชาติอิรักในวันที่ สิบหก นี้ครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆประสบความสำเร็จนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปจนจบ คลิปหน้าจะมีเรื่องอะไรมาฝากเพื่อนๆ ก็คอยติดตามกัน และขอบคุณสำหรับยอด Subscribe ที่เพื่อนๆทั้งหลายได้กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆอย่างช่องนิรันดร์บอลไทย ให้เติบโตไปข้างหน้า และจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นกว่าปัจจุบัน เพื่อคุณภาพคลิป และสิ่งดีๆที่จะมอบให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่กด Subscribe และผู้ชมที่เข้ามาดูช่องนิรันดร์บอลไทยครับ วันนี้ขอขอบคุณครับสำหรับการรับชมคลิป ขอบคุณครับ